สวัสดีครับ Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจัดส่งเครื่องนะครับเครื่องเรือแต่เป็นหางเจ็ตนะครับผมให้ลูกค้าจากยะลานะครับจะลองเอาไปใช้น้ำตื้นดูนะครับผมเครื่องตัวนี้ก็ประเทศไทยก็ไม่ค่อยมีใครใช้ครับผม เรือหรือท้ายเรือนะครับที่เราจะเอาไปติดตั้งกับเครื่องรุ่นนี้นะครับอาจจะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวช่วยปรึกษากันไปนะครับว่าจะทำยังไงให้มันเหมาะสมนะครับให้ท้ายเรือมันเหมาะสมกับเครื่องตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง15 แรงม้า 2 จังหวะหางเจ็ตนะครับการดูแลรักษาเหมือนเครื่องใบพัดทุกอย่างนะครับเครื่อง 2 จังหวะก็ไม่ลืมผสมน้ำมันออโตลูปนะครับในน้ำมันเบนซินนะครับช่วง run-in อัตรานะครับ30นะครับเบนซิน 30 ต่อออโตลูป 1 ลิตรนะครับผมถ้าเบนซินไม่ถึงก็หารทอนลงไปนะครับ run-in 10 ชั่วโมงนะครับผมใช้ 50-70% ของคันเร่งนะครับใช้ทุกอย่างเหมือนกันครับต่างกันแค่หางนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาลองไปใช้ดูเดี๋ยวรีบจะส่งให้เลยนะครับผม สนใจเครื่องเรือหางเจ็ตนะครับทักมาได้เลยนะครับมีสินค้าพร้อมจะส่งนะครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ